กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า มารีวิวพี่น้องเฮือนสาวด่อน ช่างเพิ่นก็มาอันเคิงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เคิงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าแต่มื้อยกพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นมาเคิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ออกแบบแล้วพี่น้อง พอแรกก็ออกแบบเนาะ เพราะว่าแม่น ออกแบบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ สองห้องพี่น้องเอ้ย สองห้อง สองห้องพี่น้องเอ้ย มันก็ออกแบบเป็นที่เรียบร้อย เทกันทรุดเลยพี่น้องเอ้ย กัน ว่าแรกก็กันบ่ให้มันเจื่อนเนาะ บ่ให้ดินเจื่อน เทกันทรุดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็มาบ่ทันพี่น้อง แม่ต้าก็ไปเวียกมาบ่ทัน ก็เลยมาทันแต่มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแต่ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เพราะว่ารอถ้าวันจันทร์เนาะพี่น้อง รอถ้าวันจันทร์ เพิ่นว่าวันจันทร์น่ะ เฒ่าแก่เพิ่นว่าสิเป็นมื้องามยามดีพี่น้อง เพิ่นก็สิหามื้อยกให้เลยพี่น้องเอ้ย แม่ต้ามาบ่ทันตอนช่างเพิ่นออกแบบพี่น้องเอ้ย มากับเพิ่นแล้วแล้ว ก็มีแต่สิมารีวิวให้ป้าลุงดูป้าลุงชมว่า หากะออกแบบได้แค่ส่ำนี้พี่น้อง หากะออกแบบได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ออกแบบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮือนสาวด่อนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ส่ำพี่น้องเห็นนี่แหละ สองห้องพี่น้องเอ้ย แต่มันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าต้นพี่น้อง เก้าต้น สองห้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย คันถ้าว่าเมื่อหน้าเมื่อในเนาะ เพิ่นมีเงินมีคำก็ให้เพิ่นต่อออกพี่น้อง ต่อเงิบต่อหยังออก เฮ็ดเฮือนคอกเฮือนครัวหั้นนะ แต่ว่านี่ก็ส่ำงบประมาณเฮาเนาะพี่น้อง แม่ต้าก็มารีวิวให้เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นหากะออกแบบ มื้อนี้ก็วันศุกร์พี่น้อง รอวันจันทร์เพิ่นสิยก ช่างเพิ่นสิมายก แม่ต้าก็สิอันบอกทางอันอ้ายเพิ่นเนาะ ทางอันหัวหน้าเพิ่นแหละ หัวหน้าบ้านหลังสีเขียวแหละพี่น้อง หัวหน้าเพิ่นผู้มาอันถ่ายก่อนหั้นแหละ คือว่าบ่าวบอยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็สิบอกเพิ่นมารีวิวเลยมื้อยกพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้องจ๋า นี่ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย คันถ้าว่ามีผู้ใดเนาะ อันใจบุญเนาะ อยากเพิ่มอยากแถม กะเม้นมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากซ่อยเราต่อไปกะเม้นมาได้ บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ต้ากะมาถ่ายกะมา จองปีกจองหางของอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นมานั่นแหละพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้มาถ่ายก่อน แล้วก็เพิ่นชวนแม่ต้ามา แม่ต้าก็เลยมานำหลังเพิ่นพี่น้อง ขอเพิ่งขออิงเพิ่นนั่นแหละ จองปีกจองหางเพิ่นนั่นแหละมาแม่ต้าก็ดี แม่ต้าก็มารีวิวให้ป้าลุงดูป้าลุงชมนำกันพี่น้องจ้า แล้วก็เลยสิต่อขึ้นไปเอาอันลาบเทาขึ้นไปส่งให้สาวอินเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสั่งแม่ต้าแต่มื้อก่อนว่าคันถ้าเอามาเลย เอามาส่งให้ได้เด้อเพิ่นว่า คันแม่นเอาเทามาหั้นนะ แต่ว่าแม่ต้าก็บ่ได้เอาเป็นเส้นเทาไปให้ แม่ต้าลาบแล้วพี่น้อง ลาบแล้วเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็แม่ต้าก็สิเอาไปส่งให้เพิ่น แม่ต้าก็ตอนบ่าย 2 นี่แม่ต้าก็เอาไปส่งให้แม่น้องมอสนะ แล้วก็กลับมาแล้วแม่ต้าก็สิเอาไปส่งให้สาวอินพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสั่งว่า เออ ไปเอาเถอะนะ แล้วเอามาเผื่อแน่ว่าซั่น แม่ต้าก็เลยสิเอาไปฝากเพิ่น มารีวิวเฮือนสาวด่อนและให้ป้าลุงดูป้าลุงชม ลุ้น ถ้าลุ้นนำกันเด้อ เอฟซีทุกท่านที่เป็นสายบุญนำกัน ที่ฝากเงินมาซ่อยเหลือเพิ่นเนาะ เป็นสะพานบุญให้เพิ่น กะรีวิวหาก็ได้แต่ออกแบบส่ำนี้ รอถ้าวันจันทร์ วันจันทร์เพิ่นสิยกขึ้นเลยพี่น้องจ๋า เพิ่นสิยกขึ้นเลยแล้วก็เกียม อันยกขึ้นแล้ว แล้วก็เพิ่นก็สิเกียมใส่ไม้เลยพี่น้อง ใส่ไม้เส้นไม้หยังแล้วก็สิมุงเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้น รอลุ้น รอดู รอชมนำกันต่อไปพี่น้อง มันสิได้ส่ำใดแม่ต้าก็ยังบ่ฮู้คือกันพี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามนำกันไปพี่น้อง นี่ก็แม่ต้าก็สิขึ้นเฮือนสาวอิน ขึ้นเฮือนสาวอินนำกันพี่น้องจ๋า เจอกันเฮือนสาวอินเด้อ พี่น้องเอ้ย มาเฮือนยายอินพี่น้องเอ้ย แม่น หาก็มาฮอดเนาะ เฮือนสาวอินเพิ่น แม่ต้าเอาอัน แม่น เอาลาบเทากับอัน เอาลาบเทากับอันหมี่พี่น้อง ลูกชายเพิ่น
ขอบใจแม่ต้าเด้อ
แม่ อันเพิ่นว่าลูกเพิ่นจ่มอยากกินหมี่พอดีว่าซั่น พอดีแม่ต้าไปถือถุงหมี่มาเลย
ให้แม่ไปซื้อ ไปกินแค่นั้นน่ะ 2,000 น่ะ
นั่งตะหมอบลูก
นั่งดีๆ
แม่ต้าก็เอาลาบเทา เพราะว่าเพิ่นสั่งว่า เพิ่นสั่งแต่มื้อนั้นว่า คันไปเอาแล้วเอามาเผื่อแหน่เด้อ แม่ต้าว่าบ่ได้ โอ้ย เอาเส้นมันมายากว่า ลาบมาเลย ลาบมาให้เลย เอาลาบเทามาให้เพิ่น กับอัน
แต่เป้ากับชาวพ้องก็ยังบ่ไป พ้องก็จักมื้อจะเป้า บ่ได้กินดอก บ่ได้
แม่
แล้วห่อข้าวก็ออกไปนอนเกี่ยวข้าวแล้วว่ะ
เออ
จักชุบบ่ชุบ
ลาบเทากับอันหมี่พี่น้องเอ้ย มาให้นาง เพราะว่า นางก็อยู่กับลูก
กินยัง อ่ะ ถ้วยใหญ่ตีมาถอก
อย่าพาเอา อย่าพาเอาเด้ นางเอ้ย อย่าพาเอาผัวใหม่เด้
ใส่มันหันลงมา
อยู่กับลูกซะก่อนนะได้กะ นางเอาผัวใหม่พี่น้องบ่ได้ได้
โอ้ยเขาเอาเขาบังคับเขาบ่ได้แล้วเขาบ่มักเขาบังคับเขาบ่ได้ดอก
อ้าว อ้าวคือมืดเอ้ยลูกชายใช่แล้วว่าซั่น <laughs> กินแล้ว
บัวว้าวเริ่มไปใส่กระตุกเลยไปได้
เออบ่วงก็บ่ใส่เลยว่าซั่นกระโตกก็บ่ใส่เลย อือฮึ
ยุงไรแมว
โอ้ อยากเขาแห้ง อือฮึ
มันบ่ไหวจือยากันยุงก็วู้ยเพิ่นมันตายได้แมวโอ้ย
เอ้า
มันบ่ไหวนะ
ฉีดยากันยุงก็บ่ให้มันตายว่าซั่น
เอาแล้วมาป้าต้องกดเด็กกดกระโดด
อ้าว <laughs> จักสิสังกระดักกระเดาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ทีนี้อาหาร
เอ้า
อันนี้ก็จะละเช่นในเรือเกี่ยวเขาไปเกี่ยวแทนเขา
ไม่หยัง
เส้นนม
น้อง
เออ เท่าไรเปอร์เซ็นต์น่ะ
ว่าไปเข้าใจเขาเลยแหละ
อืม
ว่าเมื่อกี้
ว่าน้ำลูกชายเพิ่นว่าซั่น
ไปยังได้บ่จิ้มแล้วว่ะ เฮ้ยได้นี่แม่เปิดให้แต่ว่าเพลงมันตึงๆเมื่อเช้ามา
<laughs>
เมื่อเช้านี่มันตาท่ามันผู้บ่าวมาโอ้ยเอาผู้นางผู้ไม่ผู้บ่าวบ่พวกเขาบ่
อ้าว <laughs>
ตาท่าบอกผู้บ่าวบ่
เขาว่าหยอกนางพี่น้องเอ้ยว่าหยอกนาง
เออ
อืม
เอาหัวม่วน
แม่น
ได้ยินข่าวเขาเจ้าก็เว้าไปหยอกซื่อ
แม่นว่านัวหัวหมวนไปซื่อๆพี่น้อง
นางก็บ่ได้เอาอีหลีดอก
นางบ่ได้เอาอีหลีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แล้วเลย เอาบ่มาเขาขับแล้วก็ได้
โอ้ยบ่เอากะรุ่นไปนำกันได้พี่น้องเอ้ย
แม่นรุ่นไปนำกันว่าซั่น
นางปากแข็งตอนนี้ตอนหนานางใจอ่อนก็มีเด้อพี่น้อง
บ่แล้วถ้าเบิ่งนั่นแหละ
อ้าว บ่บ่บ่ว่าซั่นนางว่า <laughs> บ่ยอมเอาอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออบ่ยอมเอาอีกแล้ว
อ้าวลูกชายก็จ้างก็บ่ให้เอาว่าซั่น <laughs>
ถามว่าสิได้พ่อรวยเหรอ
อืม
โอ้พอรวยก็บ่ได้กินย้อนลงมาจากเมืองผ่าบ่แม่นจะกินรถจัก
ว่า
ว่า
พี่ชายเด็ดลงมา
ลูกชายก็บ่ให้เอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ยังหึงเลยว่าซั่นลูกชายว่ะ โอ้ย
ได้ยินลอยว่าแต่เมื่อกี้ว่าสิได้พ่อรวย
อืม
อ้าว
แม่จะบ่อยากได้พ่อ
ว่าเรากิน
อืมสดใสสดใสแซ่บอยู่บ่
นักจะพอ นักจะพอจอยมึงนะกี้
ว่ามันเอามาบ่ได้เลย
อืม
เรือลงมา
อืม
พอลงมาจังหวะแท้
คิดฮอดแต่พอจ่อย
นางบ่ทันได้
อ้าว
ว่าซั่น
รู้จักที่ไปซังดอก
มือน่ะกันมานางไปนางมาเพิ่น
แม่น
กินอันกินดองเพราะว่าแจพ่อเพราะว่ากินดอง
แม่ กินข้าวแล้วกินฮอดอีพอนะเพิ่น
เออ
เพิ่นโอ้ย
เออกินข้าวแล้วกินฮอดอีพ่อ
แจกข้าวพ่อเพราะว่ากินดอง
ไปพ้องไปแต่ก่าวไว้กินฮอดมึงว่ะ
อืม
มันก็คือเหาะคือกันแล้วมัน
ใส่ได้บ่เกิบนะ
อืม
ได้เลย
อืม
อืมบ่จับลูกกินข้าวนะ
อืม
อย่าจับอย่าจับ
อย่ากินจับบ่ให้
บ่จับ
อืม
กินเอามันมากินข้าวลูกกินข้าวแม่เอาไว้กินข้าวแล้วนี้
อืม
ลมอะไรบุกทุก
อืม
เสีย
ลม
กินข้าวลูกบ่จับนะจับ
อ่ามีแมวอีก อืม
กินเกี่ยวกินเกี่ยวกินเลย
อืมอาโถ โห
บอกแมวนี่แกนอนเมื่อคืนเป็นบาดนะแมวสองคนกับแมวนอน
อาโถ
จะเป็นโชว์ต่ำกระโดด
อ่า <laughs> <laughs>
กินนะ
มันกินแบบพ่อ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพ่อ
เอาลาบเทามาใหายกระสดเลย
โอ้ยพอนะลาบเทาใช้ก็เอามาลาบ อันไปเห็นใช้เอามาลาบ
สดบ่ได้ก้ม
เออ
มากบ่
เออ
มันมากภาษาพี่น้อง
ว่านี่ก็บ่มีเงินน่ะคุ้มให้เมียไปซื้อแล้วฟานตลาดน้อยเขามาละกิน
อืม
เกี่ยวเขาได้
อืมหวาน เขาก็หวานลูกชายเพิ่นก็บาดบ่มีพ่อเพราะว่ากินฮอดพ่อพ่อแม่อยากเอาผัวใหม่ก็บ่ให้เอา เออบ่เอาก็ย่ายายเอ้ยอยู่น้ำลูกหั่นแหละ
มี
เอามาจังหน่อยเพิ่นว่าลูกเจ้าลูกข่อยเพิ่นว่า
เออ
เนาะ
มันบ่จัก
ลีเลิกลูกใหญ่
ตายตาย
แม่น
ย่านบ่จัก
แม่น
อันแต่บัวแล้วว่า
เอามาเพิ่นว่าจังหน่อยเพิ่นว่าบ่แม่นลูกข่อยได้เพิ่นว่าเนาะ
พ่อเขาบ่อยากเอาเขาว่า
อืม
หาเงินเก่งก็ยาทุกข์ก็ยามันก็หาเงินเลี้ยงลูกเขากุ้มอยู่บ่
แม่นคันถือผู้ดีน่ะสาธุว่าถือผู้บ่ดีเพราะว่าห้อยบ่แม่นลูกข่อยได้มีแต่
เวลาอยาก
ลูกเจ้าเพราะว่าแม่น
แม้ตอนนี้ก็บ่
แต่ว่ามันมาบังคับลูกเนาะ
โอ้ยดึกสิมาข่มเหงลูกแฮงในแหละอ้าวต่อแซ่บบ่
บ่ก็แม่งดอกกันสู่คนสู่มักเนาะมักด้วยใจ
ก็แม่นล่ะก็แม่นนะว่าคันถือผู้ดีแนวนั้นน่ะ
ถือผู้บ่ดีมันก็แน่นะ
บัด
พอเลี้ยงกับลูก
แพง
กินได้ข้าวน่ะคือเพิ่นจกข้าวลูก
อ้าวแซ่บอยู่บ่บ่กินน้อย
ท้องนะฮะ
แซ่บอยู่บ่
กินเทื่อหนึ่ง
โอ้แต่มันออกมาแต่ป่าใหม่มันหิวคงกินป้าต้องยังมันก็กินทันเพื่อนมันเจ็บ
เออ
แต่มันถือป้าน่ะ
อืม
มอหิวเขาเหรอมันมองไปกินไปจังมื้อเนาะ
อ้าวเออ ตอนเพิ่นไปปาดนะ
เขาว่าหุ่มไว้
แม่น
เขานั่น
ปลาเล็กน้อย
อืมโอ้ลูกชายเพิ่นมาใส่มาใส่
อ้วนได้ขาปาดมันนี่อ้วน
อืมเอาก็จะ
มันอยู่ได้พอเลยนะอันกินนึงก็จะได้น้ำมันหรือบ่ ก็ปอนให้ลูกได้
อืม
แต่เมีย
บ่เคยปล่อยให้ลูกก็ได้กินฮอดเนาะมันอืม
ได้ยังก็เอามาให้ลูกนะ
แม่นเอ้าอย่า
ลูก
ยังบ่ทอมีเลย
ยังบ่ทอมี
กินดิบบ่น่ะ มือไปหาปลานางกินนะ
หึ
ไปหาปลานาง
ไปหาวิเศษ
เทิงบ่ก็ปุ้ยเฮือนยาไปแล้ว
เออ
มีปุ้ยเนาะในเด็กไปหาเอาหน้า
แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรแม่ตาคอลาแล้วพี่น้องลาคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็รับชมมาตลอดสบายดี